กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับอินโดมินัสเล็กนะครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ ผมจะไม่แกะกล่องออกมานะ ผมจะให้ดูทั้งกล่อง มันจะเป็นอย่างนี้ ที่จริงผมแกะไปแล้วนะ เอาออกมาแล้ว นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ของเลเล่นะครับ ของเลเล่ ของจีนนะครับ เลเล่ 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 ของชุด 79151 นะ ผมอ่านไม่ออก ที่จริงมันต้องเป็น Jurassic World ใช่ไหมครับ แต่เป็นอันนี้เป็น Dino World นี่นะครับ Dino World นี่มีลูกของมัน แล้วนี่ จะแถมมาให้สองตัวนะ ผมว่าผมจะทีเล็กนะมี นี่ราคา 420 ผมซื้อตลาดตรงนั้นเอาครับ ที่จริงต้อง 420 ใช่ไหมครับ แต่เขาขาย 380 นะครับ แล้วผมก็ถามว่าลดได้ไหมครับ เขาบอกว่าลดเหลือ 350 อ่ะ นี่นะครับ ไว้แป๊บหนึ่ง กล่องเข้าไป เลเล่นะครับ จะไม่เอาออกมานะ ผมขี้เกียจเก็บ นี่อายุ 6 ถึง 12 นะฮะ กดไลค์ กดไลค์แล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอลาคลิปไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ